จังหวะนี้แทงมาที่ปีกขวาส่งเข้าในมาพลิกลูกนี้ โอ้โห เข้าซ้ายนิ่มนิ่ม ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับพลิกหน้าประตูนะ แล้วก็เข้าไปยิงง่าย ๆ นะว่า มันจะมีวิธีการพลิกยังไง แล้วก็จังหวะในการพลิกทำยังไงบ้างนะ ก็ผมก็จะมาสอนในคลิปนี้เลย ถ้าใครยังทำไม่เป็นหรือว่าพลิกไม่เป็นก็สามารถดูคลิปนี้ได้พลิกปุ๊บยิงปั๊บหน้าประตูนะกรอบในกรอบประตูนะว่ามันทำยังไงนะ ผมก็จะมาสอนในคลิปนี้เลย ก็ไปดูกันเลยครับว่าการพลิกหน้าประตูมันทำยังไงนะ มาดูครับว่าทำยังไง ก็อย่างเช่น จังหวะนี้ออกมาที่ปีกขวาอย่างนี้ พอเราส่งมาให้ปุ๊บแบบนี้ให้เรากดอนาล็อกหักเข้ามาที่จุดโทษนะหักเข้ามาข้างใน แล้วก็หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับคืนไปที่หน้าประตูแบบนี้นะ มันจะแบบหักมันจะพลิกให้เราเองอัตโนมัติแบบนี้เลย แล้วก็เข้าไปยิงได้แบบนี้เลยนะ ก็ลองเอาไปทำตามลองเอาไปฝึกดูได้นะ เวลาเขาให้บอลมาเราก็กดหักเข้าในแล้วก็เข้าไปยิงแบบเมื่อกี้ได้เลยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับก็ถ้าใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมเข้าไปอ่านแล้วก็จะมาหาวิธีให้ทุกคนดูนะว่ามันทำยังไงนะ ถ้าใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ